Pond5.com. Pond5.com. Pond5.com.
เหตุเพลิงไหม้บ้านไม้วอดพริบตา3หลังหน้าวัดหาดใหญ่ใน สำนักงานจัดหางานสงขลาเปิดโอกาสให้ผู้สำเร็จการศึกษาประชาชนและคนพิการสมัครงานสร้างอาชีพให้ตนเอง ERA Southern Thailand เปิดหลักสูตรการฝึกอบรมเปลี่ยนแปลงแนวคิดสร้างรายได้ให้กับประชาชน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่วงรั้วข่าว 97 ทางไทยทีวี 97 ออกอากาศผ่าน www.thaitv97.com และ FM 97.0 MHz ค่ะ ดิฉันโซเฟียนาหายิมะเดงค่ะ เริ่มต้นกันด้วยข่าวแรกเลยนะคะ เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านไม้วอดพริบตา 3 หลังหน้าวัดหาดใหญ่ใน เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์เวลา 14 นาฬิกาได้รับแจ้งเหตุว่ามีเพลิงไหม้บ้านไม้บริเวณหน้าวัดหาดใหญ่ใน เมื่อทราบเหตุแล้วทีมข่าวไทยทีวี 97 รุดไปที่เกิดเหตุพบเจ้าหน้าที่กำลังฉีดดับไฟที่กำลังลุกไหม้บ้านไม้ 2 ชั้น ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ของอำเภอเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา บ้านเรือนและร้านค้าเสียหาย 4 หลังเจ้าของบ้านถึงกับเป็นลมล้มพับ ในขณะที่บ้านใกล้เคียงรีบขนของกันอลหม่านร้อยตำรวจโทจำลองคงสวัสดิ์ร้อยเวรสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลารับแจ้งว่าเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นภายในซอย 26 ถนนเพชรเกษมชุมชนหาดใหญ่ในปากทางเข้าวัดมหัตตมังคลารามหรือวัดหาดใหญ่ในซึ่งเป็นหนึ่งในชุมชนเก่าแก่ของอำเภอเมืองหาดใหญ่จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกภาสกรกลั่นหวานผู้กำกับสภ.หาดใหญ่และประสานรถดับเพลิงของเทศบาลนครหาดใหญ่และรถกระเช้ามาร่วมกว่า 10 คันไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเซียเสียงตึงหาดใหญ่โดยจุดเกิดเหตุเป็นอาคารไม้เก่าแก่ 2 ชั้น 3 หลังและชั้นเดียว 1 หลังตั้งอยู่ติดกันไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงและรวดเร็วชาวบ้านในละแวกต่างขนทรัพย์สินและวิ่งหนีตายกันอย่างโอลหม่านโดยเฉพาะเจ้าของบ้านทั้ง 3-4 หลังที่ไม่สามารถเข้าไปขนทรัพย์สินภายในบ้านออกมาได้แม้แต่ชิ้นเดียวเจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้หลายคนตกใจร้องไห้และเป็นลมล้มพับหน่วยกู้ภัยต้องช่วยปฐมพยาบาลเจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำเพื่อไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านเรือนที่อยู่ติดกันใช้เวลาเกือบ1 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ส่วนคุณพวงเพชรกาญจนาภิบูลเจ้าของร้านเสริมสวยชื่อร้านอ้อยเสริมสวยผู้เช่าบ้านเลขที่ 21 ที่เปิดร้านเสริมสวยมานานกว่า 10 ปีเล่าให้ฟังว่าได้กลิ่นเหมือนคนเผากระดาษจากนั้นได้ยินเสียงตะโกนว่าไฟไหม้ตนและลูกๆต่างออกจากบ้านและก็ไม่สามารถเอาทรัพย์สินออกมาได้แม้แต่ชิ้นเดียวคุณพวงเพชรกาญจนาภิบูลเจ้าของร้านอ้อยเสริมสวยและสามีเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
มันคือทีแรกผมนอนคุยกับแฟนอยู่ แฟนถามว่าเอ๊ะกลิ่นอะไร ผมบอกว่ากลิ่นรถท่อไอเสียหรือเปล่า ก็ไม่ได้คิดอะไร พอไม่ได้คิดอะไรปุ๊บก็นั่งคุยกันเนี่ยว่าจะตามอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งคนเขาก็ร้องว่าไฟไหม้ไฟไหม้ก็ออกมาดูพอออกมาดูปุ๊บขึ้นหลังคาแล้ว พอขึ้นหลังคาปุ๊บก็บอกให้ลูกชายอ่ะโทรแจ้ง199แล้วก็มาขนของ พอช่วงเวลาขนของปุ๊บช่วงเวลาแป๊บเดียวประมาณไม่เกิน2 นาทีอ่ะก็มาเลยไฟก็มาหมดแล้วเอาไม่ทันก็คราวนี้ก็รอดับเพลิงอย่างเดียว ภาวนาให้ดับเพลิงมาเร็วๆอย่างเดียว แล้วของเขิงพระเครื่องอะไรก็หมดแล้วเงินที่ว่าจะเอาไปใช้หนี้เขาก็หมด
จากการตรวจสอบความเสียหายในเบื้องต้นพบว่ามีบ้านที่ถูกไฟไหม้เสียหายไป 4 หลัง ประกอบด้วยบ้านเลขที่ 48/1 48/2 ซึ่งเป็นร้านเสริมสวย 2 หลัง โกดังเก็บของ 1 หลัง และร้านจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ 1 หลัง ซึ่งยังไม่ทราบเลขที่ แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร เนื่องจากที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สภาพเก่าโดยต้นเพลิงเกิดจากชั้นบนของร้านเสริมสวยที่อยู่ตรงกลาง และลุกลามขยายวงกว้างไปยังบ้านข้างเคียงที่อยู่ติดกัน ซึ่งเจ้าหน้าที่วิทยาการจะเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่ง ส่วนความเสียหายยังไม่สามารถประเมินได้ ต่อกันด้วยข่าวต่อไปค่ะสำนักงานจัดหางานสงขลาเปิดโอกาสให้ผู้สำเร็จการศึกษาประชาชน และคนพิการสมัครงานสร้างอาชีพให้กับตนเอง สำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลาจัดงานวันนัดพบแรงงาน เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สำเร็จการศึกษาประชาชนทั่วไป และคนพิการที่ต้องการมีงานทำตลอดจนนักเรียนนักศึกษาได้สมัครงานกับนายจ้างโดยตรง และได้มีโอกาสรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอาชีพ สถานการณ์ตลาดแรงงานในปัจจุบันและอนาคต โดยนายประวิตร เคียงผลอธิบดีกรมการจัดหางาน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.วรวุฒิ วิสุทธิเมธางกูล รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นายพยงอรันดรนายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์และนายไพโรจน์โชติกเสถียรคณะกรรมการจัดหางานจังหวัดสงขลานายไพโรจน์โชติกเสถียรคณะกรรมการจัดหางานจังหวัดสงขลากล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้สำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลาร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เทศบาลเมืองคอหงส์ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้บุคคลผู้ว่างงาน คนพิการที่ต้องการมีงานทำพร้อมทั้งนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ได้มีโอกาสรับรู้ข้อมูลข่าวสารอาชีพสถานการณ์ตลาดแรงงานในปัจจุบันและอนาคต เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกศึกษาต่อ หรือประกอบอาชีพให้ตรงกับความรู้ความสามารถของตน และนายจ้างมีโอกาสเลือกผู้สมัครที่มีคุณสมบัติตามต้องการการจัดงานครั้งนี้ยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การรับสมัครงานประชาชนทั่วไป นักเรียนนักศึกษา ทำงานในช่วงปิดภาคเรียนการศึกษา การรับสมัครงานผู้พิการ ตามนโยบายส่งเสริมการจ้างงานผู้พิการในสถานประกอบการในจังหวัดสงขลา จำนวน 99 แห่ง 809 ตำแหน่ง 3,749 อัตรา จำนวนสถานประกอบการ 23 แห่ง 227 ตำแหน่ง 2,399 อัตรา รวมทั้งสิ้นมีสถานประกอบการจำนวน 122 แห่ง 1,054 ตำแหน่ง 6,148 อัตราที่เข้าร่วมรับสมัครงาน นายประวิทย์เคียงผล อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่า การจัดงานวันนัดพบแรงงานเป็นภารกิจหลักของกรมจัดหางาน ที่ดำเนินการให้นายจ้างสถานประกอบการ และผู้ต้องการหางานทำผู้ต้องการเปลี่ยนงานได้พบกัน และพิจารณาคัดเลือกโดยตรงทำให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายทั้งสองฝ่ายนอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนผู้ว่างงาน นักเรียนนักศึกษา คนพิการในจังหวัดสงขลา และจังหวัดใกล้เคียงได้มาสมัครงาน และใช้บริการอื่นของสำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลา ซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการของนายจ้าง สถานประกอบการที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ ตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มเป้าหมายต่างๆ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน ต่อกันด้วยข่าวต่อไปค่ะ ERA Southern Thailand ได้จัดโครงการสัมมนาของบริษัท ERA Southern Thailand โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาประมาณ 150 คน เป็นโครงการที่เน้นการสร้างการลงทุน นักขายในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ภาคใต้ โดยการดำเนินงานเป็นแบบแฟรนไชส์ภายใต้การควบคุมดูแลของบริษัท ERA Southern Thailand จำกัด ซึ่งเป็นผู้บริหารเครือข่ายอสังหาริมทรัพย์ในระบบแฟรนไชส์แห่งแรกในประเทศไทย และยังคงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบันการบริการของ ERA Southern Thailand คือการดำเนินธุรกิจขยายการลงทุนด้านแฟรนไชส์ให้ผู้ที่สนใจในการลงทุนและการซื้อขายเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งแฟรนไชส์ ERA Southern Thailand ในภาคใต้ การสร้างบุคลากรซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อย่างมืออาชีพ ตลอดจนการบริการฝึกอบรมสัมมนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีหลักสูตรมากกว่า 16 หลักสูตร เพื่อเพิ่มทักษะในการลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่ บ้านมือสอง อาคารพาณิชย์ คอนโด ที่ดิน หรือการบริหารโครงการใหม่เป็นต้น ปัจจุบัน ERA Southern Thailand ดูแลแฟรนไชส์ภาคใต้ 4 จังหวัด สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และ 3 อำเภอ อำเภอเกาะสมุย อำเภอทุ่งสง อำเภอสะเดา ภายในปี 2557 ERA Southern Thailand มีนโยบายในการขยายแฟรนไชส์เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า คือขยายแฟรนไชส์เพิ่มอีก 14 สาขา สร้างบุคลากรไม่น้อยกว่า 300 คน เพื่อจะได้ควบคุมพื้นที่การให้บริการในภาคใต้ให้ได้มากที่สุด แฟรนไชส์ ERA Southern Thailand เหมาะสำหรับนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ผู้ที่มีความพร้อมในด้านเวลา เงินทุน และต้องการมีกิจการด้านอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเอง ซึ่งดำเนินงานภายใต้ระบบแฟรนไชส์ของ ERA Southern Thailand สำหรับวันนี้ช่วงรั้วข่าว 97 ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ผ่าน www.thaitv97.com และ FM 97.0 MHz ค่ะ ดิฉันโซเฟียนาหายิมาเดง และทีมข่าวไทยทีวี 97 ต้องขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
On5.com.
Pond5.com. Pond5.com.